เจ้าแล้วก็ตามไปด้วยนะเจ้าขบวนโค้งค่ะขบวนลิงนะเจ้า อันนี้ครัวตาลสมัยโบราณก็จะแบกแบบแบบนี้นะเจ้าเนาะ
ครับ
แล้วก็แห่ขึ้นวัดพระธาตุลำปางหลวงของเราน่านมาแล้วนะขบวน
นี่ครับหลวงพ่อวันนี้ครับ
ขบวนขบวนนั่นนะแห่ครัวตาลนั่นนะที่เปิ้นว่าเป็นอะไรยังก็ตะกี้อ่ะ
และ อ๋อสลุงหลวงครับ
ใจใจใจเปิ้นเอาไม้ไผ่มาทำเป็นราชวัตรเนาะในการบรรจุ
ครับ
อันนี้จำลองมาจากในเวียงน่ะนี่มันมีเทพบุตรสลุงหลวงด้วยเนอะ
อ่าเอามีแถวบุตรลำปางหลวง
เออเทพประกวดหรือยังผ่านการประกวดหรือยังคัดสรรจากไหนล่ะ
อ่าน่าจะคัดสรรจากในหมู่บ้านเรียบร้อยครับ
เจ้า
ทั้งแปดแสนชีวิตครับในบ้านหมู่หนึ่งของเรานี่ครับ
แม่นเจ้าแม่นแม่น
ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับด้วยครับ
อันนี้เป็นกระจาสวัสดีเจ้าท่านผู้ใหญ่เจ้า
ครับนำโดยท่านผู้ใหญ่ศิลป์นะครับเนาะ
น้องฟุก เปิ้นหาบน้ำกันแบบนี้
อ่าน้ำพุบะเกา
ตีเอาใส่ไม้คานเอาไม้ไม้คานแบกบนบ่าเนี่ยเป็นห้องว่าการถ่ายทอดนะเจ้า
ขณะนี้ครับเปิ่นจำลองนะครับเนาะ
อ่า
การหดน้ำพระเจ้าแก้วมรกตครับ
เจ้า
บรรเลงเพลงนะครับพื้นบ้านภาคเหนือของเราแห่
เพลงแห่แม่นจะต้องประกอบด้วยเพลงแห่
นะครับ ตุกเซ็งนะครับเป็นจังหวะของลำปางของเรานะครับ ถัดมาติดๆครับพี่ออมครับ
เจ้าเป็นของหมู่สิบสองนะเจ้าบ้านปงปาม่วงนะเจ้า
บ้านปงปามัวโมสิบสองนะครับกำลังเดินทางนะครับกับป้ายนะครับมาแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่น้องปงปามัวจิมครับ
เจ้า หมู่สิบสองของเฮานะเจ้านำโดยท่านผู้ใหญ่ทิติสุริยวงศ์นะเจ้าแล้วก็ทำตามด้วยท่านผู้ช่วยแหมสองท่านด้วยกันนะเจ้าเนาะ
มาแล้วครับสืบสานตำนานป่าบะเกานะครับประเพณียี่เป็งไวยสาพระราชเจ้าลำปางหลวงครับ
ประเพณีหยิบ เจ้าเราตามด้วยป้ายรณรงค์ค่ะในเรื่องของการแก้ปัญหายาเสพติดนะเจ้าทั้งสองป้ายด้วยกันแล้วก็ตามด้วย ซุมมากและซุมปูอย่างที่น้องออมว่านะเจ้าฮือเล้งพอดีๆว่าแต่ละหมู่บ้านแสดงออกมานั่นบ่เหมือนกัน แต่มีความงดงามอย่างเช่นเดียวกันนะเจ้าเปิ่นก็มาในธีมกึ่งสดใสหน่อยหนึ่งเพราะว่าเขาก็อารมณ์อรวยกันได้นะเจ้าเนาะ
ครับ มาแล้วนะครับหมู่สิบสองนะครับบ้านปงปาม่วงนะครับ อันนี้คือความสมัครสมานสามัคคีนะครับของแต่ละชุมชนของแต่ละหมู่บ้านนะครับพี่ออมได้ช่วยกันจัดทำนะครับ
เจ้า
ขบวนครัวตาลนะครับต้นเตียนต้นเพิงนะครับที่เป็นองค์ประกอบในการตัดสินนะครับขบวนครัวตาลในครั้งนี้ครับพี่ออมครับ
เจ้าแล้วก็ผ่านไปแล้วนะเจ้าเป็นขบวนตุงนะเจ้าของพี่น้องบ้านหมู่สิบสองของเฮาตามด้วยเจ้าขบวนครัวตาลนะเจ้าวันนี้เป็นไทยทอดเอามาเป็นองค์พระธาตุนะเจ้าน่าจะเข้าใจว่าตีต่างกันไว้ก่อนเลยแบบเป็นพระธาตุลำปางหลวงไว้ก่อนละ ก็ถือว่านะเจ้าถ่ายทอดออกมาได้อย่างสวยงามนะเจ้าความเป็นอัตลักษณ์ของลำปางหลวงนั่นก็คือวัดพระธาตุลำปางหลวงของเฮาเนาะมันก็
ปรบมือกับบ้านโป่งปะม่วงแห่งสักครั้งหนึ่งครับ ถัดไปครับพี่ออมครับเดินมาไกลๆจ้าๆบ้านอย่างครับ
หมู่สองนะเจ้าบ้านลำปางหลวงใต้ หมู่สองนี่ก็จะยาวอะละนะ โดยทุกทีน่ะนะ ขบวนที่ห้านะเจ้ากำลังจะผ่านสายตาท่านประธานในพิธีในครั้งนี้แล้วนะเจ้าเป็นขบวนจากหมู่ที่สองบ้านลำปางหลวงใต้
นะครับซึ่งในขบวนนะครับจะประกอบไปตัวนะครับป้ายหมู่สองบ้านลำปางหลวงใต้นะครับและก็จะมีขบวนของ
ขบวนเทิดพระเกียรตินะเจ้าตามด้วย มีมี
ฐานภูมิเงินภูมิทองเพื่อนะครับเป็นเครื่องสักการะพระมหากษัตริย์ของเขานะครับแล้วก็จะมีเครื่องสักการะนะครับล้านนาบอกว่าจะหมากซุมปูซุมหมากเป่งต้นดอกไฟนะครับต้นเตียนต้นเพิงนะครับแล้วก็จะมีขบวนนะครับของเจ้าพ่อนานติ๊บจ้างนะครับพี่ออมครับ
เจ้า เจ้า เจ้าเปิ้นเป็นวีรบุรุษนะเจ้าของจังหวัดลำปางเฮาแล้วก็เป็นวีรบุรุษผู้กอบกู้นะเจ้าจังหวัดลำปางนะเจ้าอนุสาวรีย์ของเปิ้นตั้งอยู่ที่หน้าวัดพระธาตุลำปางหลวงของเฮานะเจ้าหมู่สองนะเจ้านำโดยท่านผู้ใหญ่จันทร์นะเจ้าจงมิตรนะเจ้าพร้อมด้วยแม่หลวงค่ะแล้วก็ตามด้วยท่านผู้ช่วยทั้งสองท่านนะเจ้าแต่ว่าท่านผู้ช่วยน่าจะแฝงอยู่ในกลุ่มของพี่น้องเฮาพุทธทางไหนพุทธนะเนาะ
คนได้รวมเดินขบวนนะครับ
เจ้าอันนี้คือขบวนเทิดพระเกียรตินะเจ้าภูมิเงินภูมิทองอย่างที่เปิ่นบอกเปิ่นแจ้งเฮามาเนาะตามด้วย
ก็จะมีขบวนเครื่องสักการะล้านนาครับพี่ออมครับ
เจ้าซุมมาซุมปูค่ะวันนี้ก็มาอย่างสวยงามอย่างเช่นกันนะเจ้าจับตาดูก็เป็นพิเศษนะเจ้าแต่ละหมู่บ้านบอกเหมือนกันแน่นอนเหมือนน้องออมว่านะเจ้า
งดงามคนละแบบครับ คนละสไตล์
เจ้าส่วนใช่เปิ่นตึงบอกว่าแต่ละหมู่บ้านน่ะไอเดียจะบ่เหมือนกันนะเจ้า
มา ครับ
อันนี้
บ่มีพิษมีถูกครับพี่ออมครับ
แม่นเจ้า
เนาะ เพราะว่าเกิดจากความสมัครสมานสามัคคีนะครับของคนในชุมชนนะครับรวมกันสืบหีดสารหอยประเพณีครัวตาลนะครับการแห่ครัวตาลของเราในประจำปีนี้เช่นเดียวกันนะครับ
เจ้า
ต้องขอขอบพระคุณนะครับเนาะ
เจ้า
ผู้นำชุมชนทุกท่าน
มี ในส่วนของเยาวชนนะเจ้าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเนาะก็เป็นการนำเยาวชนนะเจ้ามารวมในการเดินขบวนในครั้งนี้ตัวนะเจ้า
ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆจิมครับ โอ้โห น่ารักครับพี่ออมนะครับเนาะ
แม่นเจ้าอันนี้
เด็กละออนใส่ซินนะครับ
ต้นดอก
อ่านั่นเป็นพืชผักสมุนไพรนะครับ
กับปีกันเลงแล้วไปต้นดอกก็แบบยังหรือเปล่านี้
<laughs> พี่ออมหมามากนะกะ
บอกมา พอบอกออกนะเจ้าตามด้วยนะเจ้าพุ่มเงินพุ่มทองนะเจ้านอแล้วก็ขบวน สักการะนะเจ้า
ที่ได้นำเรียนไปนะครับเปิ้นซื้อถึงนะครับของเจ้าพ่อหนานติ๊บจ้างของเขาครับพี่ออมครับ
ตะกี้น้องว่าบ้านนางเหลียวออกมาตอนใดก็ ห้าแสนไปปีว่าบ้านนี่วันมาเจ็ดมา
ห้าแสนไป ล้านสอง
ก็เจ็ดแสนปอเดี๋ยวมันจะมีแหนตั้งหลังเขาเจ็ดแสนก่อน
อ๋อเจ็ดแสนเพราะอะไรผมนึกว่าล้านสองตะกี้อู้ถึงขบวนอยู่ซบปราบอยู่หนาท้ายขบวนครับพี่น้องครับ
จะปีกระตึงว่านะนะปีตึงว่านะสวัสดีเจ้าสวัสดีพี่น้องหมูสองทุกท่านนะเจ้า ก็แสดงออกมาถึงความแสดงความไว้อาลัยนะเจ้าแด่พระพันปีหลวงของเฮานะเจ้าหนอ
โอ้โห หมู่สองเดินแล้วครับตีสองครับพี่ออม นี่ขนาดประธาน
บัดเดี๋ยวนี้ ตะกี้ขบวนต่างๆผ่านไปก็กำลังหันขบวนตุงแล้วถึงจะเห็นขบวนเปิ่นนะนะ
เนาะ
ขบวนกวาตานเปิ่นนะนะว่าจะเป็นอะไรอย่าง
โอ้โห สวยสดงดงามครับมาถึงหมู่บ้านครับผมมีใครอยู่บ้านสักคน
น้องปุ๊ก แม่นเจ้าเปิ่นปิดบ้านหมดเนาะ
มาหมด
แล้วหมูสองเปิ่นจะอยู่ไก่รู้เปิ่นอยู่นี่
นะครับ อยู่นี่เนาะ
แม่นเจ้า
<laughs>
ปีอ้อมหันขบวนแวบๆแล้วเจ้าขบวนของหมูสองเปิ่นแปลงอย่างนะเจ้า
เกี่ยวกับนะครับเจ้าพ่อนานทิพจ้างของเฮานั่นเองนะครับพี่ออมครับ
เจ้าพระยาสุร